รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน นายพรพนา พาโคกทม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนแวงใหญ่วิทยาคม สหวิทยาเขตแวงศิลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น การจัดการเรียนการสอนในยุคการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี ดังนี้ วิชาการออกแบบและวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 การออกแบบและวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 การค้นคว้าอิสระ IS ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 คอมพิวเตอร์สร้างสรรค์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมชุมนุมและลูกเสือ รวม 16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นอกจากหน้าที่สอนยังมีหน้าที่พิเศษคือ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ หัวหน้าฝ่ายอำนวยการและบริหารงบประมาณ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด -19 โรงเรียนแวงใหญ่วิทยาคมมีความจำเป็นต้องจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ในการจัดการเรียนการสอนมีความลำบากและความยุ่งยากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นด้าน วัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือสำหรับการเรียนของนักเรียน เครือข่ายอินเทอร์เน็ต และความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของผู้เรียน การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ได้ใช้รูปแบบและแพลตฟอร์มของ Google Classroom ไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียน หรือหลังเรียน รวมทั้งการส่งงาน และยังใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ช่วยในการบริหารจัดการชั้นเรียน เช่น Google Meet Line Facebook Kahoot Canva Code.org เป็นต้น รวมทั้งใบงานและใบความรู้ เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่จะเข้ามารับเอกสารกรณีนักเรียนที่มีความขาดแคลนด้านอุปกรณ์และอินเทอร์เน็ต การพัฒนาตนเองได้เข้าร่วมรับการอบรม การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ การประชุมขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง การเข้ารับการอบรมออนไลน์ ทักษะการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ การอบรมปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผลงานอื่นๆ นอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอน ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรการอบรมออนไลน์ การใช้ Google Classroom ณ โรงเรียนเมืองพลพิทยาคม ผ่าน Google Meet จัดทำ VTR นำเสนอสำหรับผู้เกษียณอายุราชการ สหวิทยาเขตแวงศิลา ตัดต่อ VTR นำเสนอ ผลงานกลุ่มอำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น รวบรวมผลงานและจัดทำเอกสารประกอบการประเมินการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอกรอบ 4 จนผ่านในระดับดี จัดทำเอกสารรวบรวมผลงานช่วยเหลือนักเรียนจนได้รับทุนเฉลิมราชกุมารีในระยะที่ 2 รุ่นที่ 5 นางสาวหนึ่งฤทัยเขียวชัยภูมิ ขับเคลื่อนงานการเงินพัสดุสารบัญ งานบุคคล และงานอื่นๆในกลุ่มอำนวยการของโรงเรียนแวงใหญ่พิทยาคมให้ดำเนินการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนแวงใหญ่วิทยาคมให้ดีขึ้นต่อเนื่องและยั่งยืน